ค่ะ วันนี้เจนามาดูนานะคะ นาที่บ้านกกอก ฝาก นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ แต่นาของเจนาก็คือนาหยอดนาหวานนะคะ น้ำก็เลยมาท่วม ก็เลยขี้หลายขี้หลาย แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ตัวนี้คือนาดำ ดำเองค่ะ โอ้ บรรยากาศดีจังเลยนะคะ เย็นสดชื่น ยามแลงแลง ยามแลงยามเย็นนะคะ น่าเสียดายจังเลยนะ เพราะว่า มีปลาด้วย เพราะว่าไม่ได้ดำก็เลยขี้หลายขี้หลาย ยามเย็นนะคะ เลาะชมนา ทำไมมันรกจังเลย ค่ะ ค่ะ นี่นาดำนะคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ โอ้โห น้ำท่วมขังกันหลาย 2-3 วัน มันเหมือนจะเป็นวัดเหมือนมีกุฏิพระนะ นู่นค่ะบนหลังเขานะคะ ดูสิคะ โอ้ มันไม่ชัดเลย เพราะว่ามันไกลค่ะ ทงนี้เจ๊นาสิได้กินข้าวอยู่บ่เนาะ ทั้งหมดเจ๊นาน่ะเอ็ดนา โอ้ ตาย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  เอ็ดนาอยู่สามทงนะคะ ค่ะ นู่นค่ะ ไกลๆก็มีค่ะ จะสวยงามอยู่ ขังดิ ขี้หลายโพดเขาก็ดี ค่ะ กำลังขึ้นค่ะกำลังสวยๆอยู่ จะไปทางไหนดีวะ ไปทางไหนก็ระหว่าง กึ่งกลาง ลกอยู่ คะน้าก็หกหกค่ะ มือใดเนาะสิได้มาตัดคะน้านี่เนาะ เห็นแมงเอ็ดมันก็ได้เป็นร้อยกระสอบ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ